นวัตกรรมสร้างนิสัยรักการอ่านชุดเติมหัวใจใส่ชีวิตให้หนังสือ สร้างสรรค์หนึ่งร้อยหนังสือดีให้มีชีวิตชีวา เกิดจากแนวคิดและประสบการณ์การทำงานด้านการอ่าน ค้นพบว่าหนังสือธรรมดาธรรมดาเล่มหนึ่ง หากนำมาจัดใหม่ด้วยเทคนิค วิธีการต่างๆ ก็จะเพิ่มคุณค่าให้กับหนังสือ ทำให้หนังสือมีชีวิตชีวา และเข้าถึงผู้อ่านได้อย่างรวดเร็ว เมื่อทีมงานห้องสมุดประชาชนจังหวัดสงขลาได้รับโจทย์จากสำนักส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน ในการจัดประกวดนวัตกรรมสร้างนิสัยรักการอ่าน ชวนน้องอ่านผ่านหนึ่งร้อยหนังสือดี พวกเราจึงระดมความคิดเห็นเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมสร้างนิสัยรักการอ่าน ในที่สุดจึงเกิดนวัตกรรมชุดเติมหัวใจใส่ชีวิตให้หนังสือสร้างสรรค์หนึ่งร้อยหนังสือดีให้มีชีวิตชีวา ซึ่งเป็นนวัตกรรมเล็กๆแต่มีคุณค่าสามารถนำไปใช้ได้จริง เด็กๆสนุกและมีความสุขกับการอ่านและที่สำคัญ นวัตกรรมชุดนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกพื้นที่ในผืนแผ่นดินไทย เพราะใช้งบประมาณเพียงเล็กน้อย โดยเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่มาปรับใช้ นวัตกรรมสร้างนิสัยรักการอ่านชุดนี้ประกอบด้วยกิจกรรมและเทคนิควิธีการสร้างนิสัยรักการอ่านจำนวน สิบสอง กิจกรรม ที่จะชวนน้องอ่านผ่าน หนึ่งร้อย หนังสือดี แต่ละกิจกรรมเปรียบเหมือนจิ๊กซอว์ที่จะเชื่อมต่อให้ หนึ่งร้อย หนังสือดีมีชีวิตชีวา นำหนังสือไปสู่เด็กและนำเด็กก้าวเข้ามาสู่หนังสือ หนึ่งร้อย หนังสือดีจึงเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงตามเจตนารมณ์ของสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน นวัตกรรมทั้ง สิบสอง กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมอ่านเรื่องเดียวกัน นิทานเล่มเล็ก นิทานแผ่นป้าย นิทานฝาผนัง นิทานเพื่อนรัก หนังสือเล่มนี้ดีดี อ่านเล่มนี้มีรางวัล เมนูหนังสือแนะนำ ตะกร้าหนึ่งร้อยหนังสือดี อักษรซ่อนคำที่คั่นหนังสือรายชื่อหนึ่งร้อยหนังสือดีและนิทานอีบุ๊กออนไลน์ ซึ่งทุกกิจกรรมมีเอกสารประกอบ คำอธิบาย พร้อมทั้งส่งตัวอย่างนวัตกรรมให้คณะกรรมการพิจารณาด้วยแล้ว ยกเว้นนวัตกรรมตะกร้าหนึ่งร้อยหนังสือดี ซึ่งไม่สะดวกในการจัดส่ง ด้วยความตั้งใจและใส่ใจในกระบวนการผลิตและทดลองใช้นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านชุดนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านวัตกรรมชุดนี้จะเกิดประโยชน์กับเด็กและผู้เกี่ยวข้องบ้างพอสมควร